โอไฮโอนะคะทุกคนเจอกันในเกม Roblox นะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันใน map ของ Anime Defender นะคะ เกมดีเกมเด่นของเรา แล้วตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่ที่อัปเดตเดิมอยู่นะคะก็คืออัปเดตที่ แปด นะคะทุกคน วันนี้นะคะก็ตามชื่อคลิปเลยเราจะมาสุ่มตู้กันนะคะ ซึ่งตู้นั้นก็คือตู้ที่เราสุ่มกันมาทั้งหมด สาม อี พี แล้ว อี พี นะคะก็คือ อี พี ที่ สาม ที่เขาจะมาสุ่ม ก็คือมันไม่ได้ตัวที่ต้องการสักทีนะ ไม่รู้ทำไมว่าดวงจุนหรือว่าอะไรนะคะ ก็คือตู้ special อันนี้เลยทุกคน ตอนนี้ก็เพิ่งรีมานะคะ ตัวที่อยากได้ก็เหมือนเดิมนะคะ เป็นตัว Secret ผู้หญิงตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวมีคนบอกเขาว่าตัว Secret ผู้หญิงตัวนี้นะคะ เป็นตัว buff นะคะ ถึงแม้เป็นตัว buff ยังไงก็ยังอยากได้อยู่เหมือนเดิมนะ คลิปนี้นะคะเขาเตรียมหินสุ่มมาทั้งหมด สองแสนเจ็ดหมื่น ซึ่งถือว่าเยอะมากๆ แล้วก็ฟาร์มหลายวันมากๆเลยทุกคน ตอนแรกกะว่าจะสุ่มสัก ห้าแสนนะคะ แต่ ห้าแสนมันคงนานเกินไปนะคะทุกคน ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปสุ่มก่อนหน้าของเขานะคะ ก็สามารถย้อนไปดูได้นะว่าเขาเนี่ยสุ่มได้อะไรบ้างนะคะ ก็ก่อนที่เราจะไปสุ่มก็จะต้องเปิดบูธฟรีก่อนนะ บูธฟรี บูธฟรีอยู่ไหน เปิดสักสามอันนะคะทุกคน อ่ะไม่เอาสามสัก อ่ะ ครึ่งชั่วโมงแล้วกัน น่าจะทันอยู่นะคะ ขอให้ได้สักทีเถอะทุกคน เพราะว่าตอนนี้มันก็ผ่านมา สาม อี พี แล้วนะคะทุกคน สาม อี พี แล้วว่าเขายังแบบไม่ได้ตัวอะไรเลยอะ่ะ บางคนที่บอกเขานะคะ ก็สุ่มไป ห้าแสน ก็ไม่ได้อะไรเลยเหมือนกัน ก็ตู้นี้นะคะ ก็คือสุ่มดวงจริงๆ ใครดวงดีก็ได้ไป ใครดวงไม่ดีก็คงต้องสุ่มเรื่อยๆแบบนี้นะคะโอกาสออกของในตู้นะคะ ก็เหมือนเดิมเลย มีโอกาสออกเพชร ออกรีโล สตาร์ฟง สตาร์ฟูด ตาวิชนะคะ ก็ที่เขาจะบอกคือสิ่งที่เขาอยากได้ในตู้นี้ก็ไม่มีอะไรนอกจาก Exclusive Wish นะคะ เพราะว่าจะเอาไปสุ่มอีกตู้หนึ่งนะ ไปสุ่มตัวโครงกระดูกนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้สุ่มเลย แล้วก็อยากได้ตรง Divine Tech Crystal ด้วย อืม จริงๆก็อยากได้ทุกอย่างแหละ แต่ว่าหลักๆก็คืออยากได้สองอันนี้มากกว่านะคะโอเค เปิดบูธเรียบร้อยแล้วไม่ลืม เดี๋ยวเราเริ่มสุ่มกันเลยนะคะทุกคน สุ่มครั้งแรกนะคะ ก็ได้ตัวมิสติกมาเลยนะ ตัวแอนคิงนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็สุ่มกันมาได้ประมาณ ห้าหมื่น หินแล้วนะคะทุกคนยังไม่มีวี่แววว่าจะออกเลยนะคะสำหรับเจ้าตัว ซี เค จะบอกว่าใช้เวลาสุ่มนานมาก สองแสน แต่จริงๆแล้วเขาสุ่มไป ห้าหมื่น มันก็นานอยู่นะทุกคน ดูเวลาตรงนี้สิ สิบกว่านาทีแล้วที่สุ่มไปนะคะยังไม่ถึงครึ่งเลยนะ โอเคเราจะสู้ต่อไปนะคะเพื่อตัว ซี เค ของเรานะ สุ่มไปแล้วนะคะทั้งหมด เจ็ดหมื่น ทุกคนยังไม่มีตัวออกมาให้เห็นเลยนะคะหลักๆนะคะจะได้เป็นตัวมิสติกนะคะแล้วก็พวกตัวกระจิกกระจ้อยนะต้องขายทิ้งนะคะเพราะว่าเราเอามาเราก็ไม่ได้ใช้อะไรนะ ทุกคนดาวแดงออกแล้ว โอ้โห อยากจะร้องไห้ ดีนะเห็นพอดี ในที่สุด รอมานานมาก นี่นะคะทุกคนเราได้มาแล้วนะ สเตจดีว่านะคะ โคตรจะน่ารัก ตัวนี้นะคะเป็นตัวฟาร์มนะคะ ทุกคนน่าจะเป็นตัวเงินแหละ อุ้ยทุกคนน่ารักมาก ไม่คิดเลยนะว่าคลิปนี้จะออกตอนแรกใจแป้วแล้วว่าไม่ออกแน่นอนนะคะ อุ้ยน่ารักกว่าที่คิดไว้อีกเนี่ย อีกสิบหกนาทีนะคะ แล้วก็ตอนนี้เหลือหินทั้งหมด เจ็ดหมื่นสองพัน นะคะ เอเชียนออกอีกสักตัวดีกว่า ขอให้ออกละกัน สองพัน สุดท้ายนะคะทุกคน ก็คือน่าจะไม่ได้แล้วแหละ เพราะว่าเราเนี่ยได้ตัว secret มาแล้วนะคะ โอเค ตอนนี้ก็สุ่มครบหมดแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวละครของเราดีกว่า นี่นี่ก็จะเป็นเจ้าตัวสเตจดีว่านะคะ เป็นตัวฟาร์มนะคะ หรือว่าตัวเงินนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวเงินในเกมนะคะ มีประมาณ สี่ ตัวแล้วนะคะทุกคน stat ที่ได้มานะคะ เป็นระยะโจมตีเนาะ เป็นดีนะคะ ก็ สองแสนเจ็ดหมื่น นะคะ ได้ตัว secret มาหนึ่งตัวก็ถือว่าคุ้มอยู่นะทุกคนมี skill กดนะคะ ก็คือตรงนี้เลย เดี๋ยวเราจะมารีวิวละเอียดละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ ในคลิปนี้ก็คือจะมาสุ่มเฉยๆนะ สำหรับ อี พี สาม นะคะ ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ อาจจะมี อี พี สี่ นะคะทุกคน เพราะว่าถ้าตู้มันยังไม่หายไปนะ เพราะว่าเหลือตัว Essence นะคะ อีกตัวหนึ่งที่เขายังไม่ได้นะ แล้วตัวนี้เนี่ยคือได้ยากมากๆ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 ที่สุดเลย หลายๆคนก็คือยังไม่มีตัวนี้นะคะ เพราะมันสุ่มยากมาก แล้วก็ไม่รู้ว่าตู้นี้เนี่ยจะหายไปตอนไหน ก็อาจจะเจอกัน อี พี สี่ อีกทีนะ หรือว่า ห้า หก เจ็ด ก็ว่าไปจนกว่าเราเนี่ยจะได้ตัว Essence นะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะ จะได้พลาดคลิปใหม่ของเขาสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไซโยนาระนะคะทุกคน